สัปดาห์ที่ 1คำที่ 1 ย่ำเท้า คำที่ 2 กังวล คำที่ 3 ขอโทษ คำที่ 4 ทยอย คำที่ 5 สำหรับ คำที่ 6 เทวดา คำที่ 7 เสียสละ คำที่ 8 ปีศาจ คำที่ 9 รสชาติ คำที่ 10 ตะกร้า